เราจะตีหนุ่งหนิง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วคือแบบมีการถามโยนกันไปโยนกันมาแม่งเออเออเออ เอ้าทำไงดีวะกู แล้วโยนกันหมุนเป็นรอบวงกลมเลยนะ
ไม่พูดไม่ออก
โยนกันไปกันมา
พี่พูดไม่ออกเลยนะขำไม่หยุด แล้วพูดไปแล้วลืมเปิดใหม่
เอ้า
ขำอยู่
โอ้ทุกคน ขอบคุณมากมากเลยนะคะ คืนนี้นอนไม่หลับแล้ว
นี่นี่พี่หนิงหนูจะร้องเดย์ให้พี่หนิง
โอเค
แล้วหนูเปิดต้นฉบับแป๊บ
ไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
ไปทำอะไรไปตามเหรอ
ไปตาม
ไปตามแจวเหรอ
ไปตามมาสั้น
ไปตามแจวภาษากระเทย To you เอ้ยเพลงไปร้องไงวะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โจ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
<laughs> อ่า
ได้ยินเสียงไหมไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน หมายพ่อสะท้อนพ่อ
พ่อไม่ได้ไปไหนเลย
พอไม่ได้เล่นไพ่เลย
ท้อนมา
พ่อกำลังส่งเมลให้ลุงผี
โอเค
อ๋อ
โอเคหายยัง
โอเคหายละหายละ
โอเคไม่ไม่ขอร้องเพลงให้พี่หนิงหน่อย
ได้ได้ได้
นี่นี่พี่หนึ่งพี่หนิงพี่หนิงมีหนึ่งซิงเกิล
ก่อนจะร้องอ่ะมายจะบอกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนทีละคนเอาไม้ก่อนไม้ก่อน
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เอออย่าแย่งกันฟังไม่ทัน
อ่ะชิบหายแล้ว
ก่อนก่อนจะร้องก่อนจะร้องมายจะบอกว่า Happy Birthday นะคะมาย ดีใจมากๆเลยที่แบบพอเข้า วี เพ มาแล้วเจอพวกพี่เป็นกลุ่มแรกๆเลยแล้วแบบ มีความสุขที่ได้รู้จักแล้วก็ รู้สึกอบอุ่นอะ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ที่เขาพอเข้ามาสั่งนี้เรารู้สึกอบอุ่นมากแล้วยิ่งเห็นวันนี้ยิ่งรู้สึกอบอุ่นคือแบบเอาตอนที่แบบเซอร์ไพรส์อะไม่ไม่เห็นแต่พอมาจับใจความดีๆโอ้โหแบบสั่งอบอุ่นมาก ไมก็เลยไปเอาเพลงมาเพื่อจะร้องจริงๆจะร้องแต่กลางวันแล้วแต่ว่า
คนมัน
ต้องดูเนื้อเพลงด้วยเพราะว่าเพลงเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะร้องถูกไหมไงแต่เพลงนี้มันก็ทุกคนเขาก็เปิดบ่อยๆอยู่แล้วแหละแต่ไมค์คิดว่าไมค์จะร้องผิดไงเพราะตั้งใจจะร้องก็เลยต้องเปิดเนื้อด้วย
โอเค
หาไม่มีตังค์เล่นไพ่
ฉันวันเกิดนะคะ
โอเคสั่ง
ลุงตา
เดี๋ยวน้องร้องเพลงอยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่บอก
อย่าขัดดิ
อ่ะอ่ะอ่ะให้ไม้ให้ไม้ร้องเพลงก่อน
อ่ะเอามาจะลองแล้วมาจะลองแล้ว
โอเคโอเค
สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday ถึงแม้ไม่ไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของพี่เอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาที่พี่ไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้ว่ายังมีไหม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับไม้โอ้เอฟเฟกต์อยู่ไหนวะเอฟเฟกต์
ขอบคุณ ขอบคุณแบบ รู้สึกแบบ
เอ้ยเอ้ยขอหนูต่อได้ไหมขอหนูต่อได้ไหม
ขอบคุณที่แบบรู้สึกดีมากที่แบบเลือกไม่ผิดเลยที่ให้เกียรติสั่งนี้ก่อนเป็นสั่งแรกสั่งแรกเสมอทุกครั้งที่ใครมาถามเราจะนึกถึงสั่งนี้ก่อนเสมอ แล้วรู้สึกได้จริงๆว่ามันอบอุ่นจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะครับไม้ ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกับเมาเซ่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เออสมา
พี่ห
หนู
ขอบคุณนะ
นิง พี่หนิง
จ๋า
สนใจฟังจากหนูต่อป่ะ
เอ้ยให้พี่ก่อนพี่ต่อพี่จอง
โอ้ ก่อนทีละคนต่อคิวต่อคิวต่อคิว
เออต่อคิวดิพี่บอกพี่ขอก่อนน่ะ
โอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะขิงขิงต่อขิงต่อ
นี่นี่แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่รู้เสียงจะได้ยินไหมเอ้ยไอ้เฮียหายไปไหนวะแป๊บนึงนะ นี่นี่นี่
คือ มันรวมยาก
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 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 Happy birthday to you.
อ๋อ ทำไมรู้สึกฟังแล้วท้อวะ
เอาเอาอีกอันนึงไหมเอาอีกอันนึงไหมนี่นี่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีงานรวยๆ ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ พี่ชายคะ
แค่ฟังก็รู้ว่าแม่งเป็นหนูรัตแน่เลย
ไอ้ขิง
นะคะขอบคุณมากเลย ขอให้พี่รวยๆถึงจะเจริญมานะคะ ด้วยบริษัท
ลุงไม่ขึ้นมาลุง
นะคะ ขอบคุณที่ให้หนูและมากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย คนเราเรียกเกิดมาไม่ได้ คนเราเกิดมาไม่เข้ากัน เรียกคุณชีวิตไม่เข้ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่หนิง
ท้อว่ะ
พี่หนิง
โอเคครับครับครับ
อันนี้เป็นเพลงจากหนูแต่หนูไม่ได้ร้องเองหนูขอใช้เปิดเอาถึงมันจะไม่เป็นเพลงที่เกี่ยวกับวันเกิดแต่หนูก็อยากให้พี่ฟัง
อ่ะ โอเคโอเคโอเค
คุยตุยอีเป่าคุยก็คุยเป่าแก
<laughs>
ดีตั้ง
ไอเนี่ย
เป่าแก คุยตุย
ไอเนี่ย
ไม่หีทำอะไร เมื่อก่อนนี่ทีละบาท เดี๋ยวนี้ละมันแพงไร
ไอนิว
ร้อยบาทก็ได้ทีเดียว โอ้ละไม่หีมีเกี้ยวเย็ดทีเดียวคุยแทบขาด
ไอเนี่ย
โอ้ยเงี้ยดิเจ๊
ไอเนี่ย ไอเนี่ย
ทำไม
โอ้ท้อว่ะ <chuckles> ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณคุณขอบคุณคุณคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ วันนี้หนูจะไม่ลืมแล้วว่าทุกคนทำให้หนูขนาดนี้โอ้เยอะมากๆเลยอ่ะหนูหนูซึ้งใจอ่ะ ขอบคุณนะ <sighs> เอาจัดวันเกิดอีกได้ไหม <chuckles> เราเราจะจัดการวันเกิดอีกได้ไหมอ่ะพรุ่งนี้เลยต่อเลยได้ไหม ท้อใจวะ อ้าว dead air กันหมดเลยฮัลโหล
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ขอถามหน่อยได้ไหมอันนี้วันเกิด
ฮะ
พี่เอ๋ยพี่อมควยตุ๋ย
แรกปะที่ที่สั่งจัด
เอ่อวันเกิดแรกไหมที่สั่งจัดใช่เพราะว่าวันเกิดตอนแรกวันเกิดพี่พี่เซฟใช่ไหมก็อยู่ในงานแต่ง
งั้นงั้นแปลว่าคือคนต่อไปงาน งานเริ่มเริ่มอลังการ เพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าอันนี้ยังอลังการขนาดนี้ ต่อไปต่อไปอีกเริ่มหนักแล้วนะเริ่มคิดหนักแล้วนะ
จริง คือตอนเนี้ยไม่กล้าใช้เหรียญเลยคือคือเก็บไปใช้งานต่อไป
เรา แล้วแบบงานงานนี้ก็คือใหญ่ขนาดนี้ก็คือแบบงานต่อไปก็คือเริ่มคิดหนักแล้ว เพราะว่าที่ส่งที่ส่งตารางมาต่อไปของใครอะ ที่พี่ฟิวส่ง
เอ่อลุงผีลุงผีลุงผีคนต่อีไปจ้
ลุงผ
บอกเลย
าขอมอบขอมอบงานต่อไปให้ลุงผีจ้า จูปิเตอร์ทำงาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ งานอะไรนะงานอะไรนะ
งานงานเอ่อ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 งานงานมันเกิด
มาส่งได้ไหมวะ อ่ะให้ดู
ยี่สิบเก้าบาท
โอ้ทุกคน อ่ะหนูจะตั้งใจเก็บเหรียญหนูจะตั้งใจเก็บเหรียญนะหนูจะไม่เล่นไพ่หนูสัญญา
เพราะว่า
หนูสัญญาด้วยเกียรติของหนู
ความว่างของหมู่บ้านนะ
จริงหนูหนูจะไม่เล่นไพ่หนูจะเก็บเหรียญหนูสัญญา
อืม
<laughs> ท้อว่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะ เดี๋ยวห้องนี้คงจะต้องปิดแล้วใช่ไหมนะ ครบเที่ยงคืน
อืม
ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน นานๆจะเห็นเมาเซ่มารวมตัวอย่างนี้แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีนึงถึงแม้ว่าจะขาดใครไปนิดหน่อยแต่ก็
ลุง
อะไรนะ โอนเดี๋ยวสองโอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอขอให้เรา
ลุงตายลุงตายลุงตายอยู่ไหม ลุงตายไม่อยู่เหรอ
ลุงต่ายไม่เฟี้ยวเลยดูดิ
เออลุง
ลุง
ไปไหน
ต่าย
ตายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
โธ่
ไม่เฟียวแล้วเราไม่เฟียว
จะ
โหลุง
แล้ว
ถามลุงตาย
ต่ายไม่น่าไปไวเลยไม่น่าเลย
เดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ๊ะเอ๊ะคำพูดไม่เหมือนใครเมื่อวานวะที่บอกว่าไม่น่าเลยอะไปดีมาดี
<laughs> อยู่ไหมคนนั้น
ไปดี ไปดีนะฟองเบียร์
คนนั้นยังอยู่ไหม
เออ ไปดีนะ
พี่หนิง
งงเลยอะไรวะเนี่ย
พี่หนิง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่หนิง
จ๋าจ๋า
ในในบทอะ
ลุงต่ายไม่เฟี้ยวมัน
ในบทอะจริงๆลุงลุงไก่เขาจะให้หนูเอาบทพี่เซฟมาพูดว่าแบบหนูจะบอกดีไหมอะไร หนูหนูหนูบอกเขาว่ามันมันบทคุ้น
เออหมดมันคุ้นคุ้นนะ
ลุงต่ายอยู่ไหนลุงต่ายอยู่ไหมอะ
ลุงต่ายอยู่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 ด้านล่าง
ลุงต่าย
โอ้ยขอขี้
ลุงต่าย พี่ต่ายค่ะ
กลัวเลย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวก็มามาไวมาไวยิ่งกระจุดรูปอ่ะดูทรงละ
วันนี้วันนี้
เรียกอย่างเงี้ยดูทรงละมาไวยิ่งกระจุดรูปอ่ะ
มามั่ง
ลุงผีอยู่ไหมลุงผี
ลุงผีอยู่ข้างบนนั่นไงอยู่โต๊ะสี่
พี่ต่ายต้องให้รางวัลปลอบใจพวกหนูนะพวกหนูหัวใจจะวาย
ทำไมมัน สามารถอัปโหลดได้อะ
ขอว่ะ ไฟล์มันใหญ่ไปหรอ
ยี่สิบสามนาที
โอเคใหญ่ไปแหละ ไฟล์ใหญ่ไปไฟล์ใหญ่ไป ทุกคนเล่นสนุกหัวใจเกิด ตอนแรกหนูหนูอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแม่
ท้อว่ะ ไม่ต้องท้อนะตาต่ายเกาไข่หน้าเซเว่น ไม่ต้องท้อไม่ต้องท้อ
ขอบคุณนะคะพี่ต่ายค่ะ
<laughs>
ไงได้เป็นร้อยวะนั่นน่ะ
ขอบคุณนะคะลุงต่ายหนูจะไม่ลืมเลยแต่อย่า
หนูจะไม่ลืมพี่ต่ายเลยค่ะ
หนูจะไม่ลืม
โอ้ย งานต่อต่อไป
เอ๊ะแต่คนจ่ายเปล่าเมื่อกี้ใครนะลืมแล้ว
ลุงต่ายไง
ไม่หนูหยอกเล่นเฉย
แกมาไม่ทันไอ้ขิงมาไม่ทันเปาหมื่นอ่ะ
เออช่างมันเถอะพี่หนูก็ไม่ค่อยได้เข้าแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เออเข้าหัดหัดมาเข้าบ้างแกจะได้มีเพื่อนคุย
พอพอหนูจะเข้าพอหนูจะเข้าก็ล็อกรหัสแล้วหนูก็ลืมละรหัสไปแล้วหนูก็เลยเออไปอ่านหนังสือต่อดีกว่า
ก็ทักไอจีถามทีหลังอ่ะ
ไม่ทักไม่ทักไอจีไอจีไอจีมีไว้แต่สองผู้ชายไม่ทักอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อืม อืมเลิศเลิศเลิศ
แรก
เลิศเลิศเลิศ number one number one number one เยี่ยม
เนี่ยแล้วลุงต่าย
นี่นี่เรา
ลุงต่ายแจกตอนมาอยู่นอกจออะ
เราจะกลับไป เรา
อุ้ยฟูเฮาออก
ไม่ไปแล้วค่ะไม่มีไปงานแต่งต่อ มีอีเวนต์ต่อ จุ๊บมั่วทุกคน
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
รักนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะให้ ครับ
จ้า
ทุกคนมากเลยครับ ผมผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะ ผม ผมอยากจะบอกว่า หมดแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยลืมให้ของขวัญพี่หนิงเลยลืมให้ของขวัญพี่ห
ให้หมดแล้ว
โอ้
นิงเลยดูเหรียญกันนะ
ออินไปหมด
อุ๊ยพอพอเห็นเหรียญแล้วรู้สึกว่า
เอามันใส่ข้อความได้เหรอจูบฉันรักเธอออกแล้วมันห้าหมื่นกว่าเนาะมันเลยใส่ได้
ใช่ใช่
อุ๊ยพี่หนิงมีไม่ถึงอ่ะ
เก็บ
แป๊บนึงนะ
พี่พี่ไม่เอาอะไรมากเอากุหลาบดอกเดียวพี่ก็โอเคแล้ว
ไม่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 ให้หรอกดอกกุหลาบอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้เหรียญไอ้ แม่งเอ้ย
ทำไม ขอบคุณนะขอบคุณนะ
หนูส่งให้ตัวเองพี่หนูจะเอาเหรียญ
อ่าเหรอจบจบเลย จบจบ
จะให้มันครบ
ห้องปกติไหมได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนแป๊บหนึ่ง ไม่ครบ มันไม่ได้อันนี้มันไม่ได้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นห้องปกติแป๊บนะ
หนูจะให้เหรียญมันหนูมันครบอ่ะ
โอเค เรียบร้อย มันไม่ถึงอ่าอ่าขิงขิงไปจุดในสั่งไปลูกปะ เดี๋ยวพี่ส่งให้ขิง ขิงจุดในสั่งนะ
อ่ะ หนูจะส่งให้พี่หนิงแล้วพี่หนิงส่งให้หนูทำไม
เออไปจุดในสั่งไปส่งในสั่งเร็วจะได้จะได้จะได้ไอ้นี่มั่ง ไปเร็วไปจุดในสั่ง
แป๊บไปหาเหรียญก่อนเหรียญไม่พอ
เออเดี๋ยวให้เนี่ยพี่มีกล่องโชคดีไป ในสั่ง
แชทสั่งใช่ไหม
ใช่
โอเคจ้ารออยู่จ้า
ขอบคุณทุกคนมากมากนะครับ เดี๋ยวเที่ยงคืนก็คงจบแล้วสิเนาะวันเกิดหนูครบละยี่สิบห้าปีบริบูรณ์ แต่ไม่มีผัวขอบคุณค่ะ
เอ้ยมันเจ็บกับเราใจจังเลย
เหมือนโฟกัสจะมาเลยอ่ะ
อ๋อจริง
อืม
อืม
ทำไงดีอ่ะ
เติมดิ
ไม่หรอ
ไปแปะโป้งกับพี่ไก่ไว้ก่อน
ไม่อะ
ทำไมอ่ะเป็นอะไรอย่างเหรอ
อืม
หึ
เป็นอะไรอย่าง
หาตังค์มาแทงไพ่
นี่ไงเดี๋ยวหนูส่งให้มามามา
ไม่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  จะไปนอนแล้ว รอเซเว่นอยู่เนี่ย
ซื้อถุงเหรอ
ตังค์ไม่พอพี่
ไหนอ่ะไอไอไอขิง
ของ
ฮะ
ส่งจุดมาดิ
จุดจุดจบชีวิตโอเคจัดไป
จุดจุดในสั่ง เดี๋ยวส่งของอันนี้
ขอให้แต่งลักกี้นะถ้าส่งลักกี้อ่ะ
สิบบาทจริง เก้าบาทด้วย
โอ๊ย
โอ้โห ไอ้ขิงเอ้ย
เอ้ยพี่หนิงพี่หนิงพอละพอละนี่นี่นี่มัน
คุณติดต่อใต้ช่องช่อง
โอเค แบบนึงนี่นี่นี่ส่งให้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ขอบคุณครับ
ไม่ส่งไหนฉัง
อ้าวไม่ตังค์หมดแล้วไม่ส่งแล้ว
บ๊ายบาย นะ
ป้าดฟูเห่าออกดิ
แล้วพูดตั้งนานเปลี่ยนห้องตอนไหนวะเนี่ย
เอ้า เปลี่ยนมาสักพักแล้ว
เนาะ
คือหลังบ้านหนูอะของตกแต่งอะมีประมาณสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบหกชิ้น หมดอะ ทำไงดีวะ โอ้โห
ป้าหนูไปจุดให้ป้า
แป๊บนะ
โอ้
กองแชท โอ้ยผมเก็บกรอบรูปยังไง กรอบอันนี้น่ารักปะวะ